สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเคลียร์บอลลูนด่านใหม่ที่ตอนนี้เข้าในเซิร์ฟ test แล้วนะครับ สำหรับรางวัลในบอลลูนรอบนี้นะครับ ก็มีเท่านี้ แล้วก็มีตั๋วเปิดตัวอีกสิบอัน มีตั๋วเปิดสุ่มเผ่าอีกสิบอันนะครับ ก็สำหรับบอลลูนด่านนี้แปลกไปกว่าด่านก่อนๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เน้นไปที่ puzzle แต่เน้นการที่เลือก relic เพื่อสู้กับด่านที่มันค่อนข้างยากนะ เรียกว่าหัวหน้าศัตรู สำหรับผู้เล่นท้ายเกมอาจจะจัดทีมที่ค่อนข้าง combo กันดีๆ แล้วก็เคลียร์ด่านไปได้แบบง่ายๆนะ ไม่ใช้ artifact เยอะมาก แต่ว่าอันนี้จะพยายามเลือก artifact ที่ดีที่สุดให้สำหรับผู้เล่นใหม่ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาเคลียร์ด่าน แล้วก็แบบมีทีมค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับแคมป์แรกเป็นเกฟบอลสามตัว ก็มีเฮนริก มีเทซี่ artifact แรกที่จะเอาก็จะเป็น artifact ที่จะฆ่าตัวเกฟบอลหลังผ่านไปสิบวินาที ก็สำหรับด่านลูกน้องเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ ก็เคลียร์ด่านปกตินะครับพยายามเก็บเกรดไว้ด้วยก่อนเจอก่อนถึงด่านบอส ก็จริงๆพวก relic พวกเนี้ยเราสามารถเก็บไว้ได้เพราะว่าด่านบอสสองตัวสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ก็ถ้าสู้ด่านนี้ไหวโดยที่ไม่เก็บ relic อันนี้แล้วก็เลือก hit relic ด้านซ้ายเนี่ยก็จะสามารถจัดการอาร์เธอร์ห้าตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองสู้ก่อนเมื่อกี้ลืมกด auto
Breathe the free air again, my friend.
ไม่ไหวเลย ถ้าไม่ไหวก็เอาอันนี้มานะครับ ให้เฮนริกมันหลับหกสิบวิแรกจริงด่านนี้จัดตัวให้เน้นยื้อเกมน่าจะดีกว่า ก็สำหรับบอสตัวที่สอง อันนี้มีไฮโปเจียนสามตัว
I am one with nature.
แล้วก็เอาลดความฟื้นฟู อันนี้ให้เลือก คนตั้งรับได้รับ damage มากขึ้นนะ
All have sinned.
I am one with the desert.
โอเค ต่อไปมันจะมีกล่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กล่องนะครับ ให้เราเพื่อเราจะชนะสองแคมป์นี้ ก็สำหรับวิธีที่แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คือใช้ทั้งห้ากล่องเนี่ยในการจัดการบอสทีละตัว พอจัดการบอสทีละตัวเสร็จแล้วก็เริ่มเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลือกจัดการบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบแรกจะพยายามจัดการอาร์เธอร์ก่อน อันนี้นะ อันนี้ไม่มีประโยชน์กับอาร์เธอร์ เลือกอันซ้ายก่อนแล้วก็เอาอันนี้นะ ฮีโร่ข้ามมิติจะได้รับ damage มากขึ้นนะครับ ก็อาร์เธอร์เป็นฮีโร่ข้ามมิติ แล้วก็ด้วยความที่อาร์เธอร์เป็นตัวตีใกล้นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะวิ่งขึ้นมาแนวหน้าหมดอยู่แล้ว อยู่ขึ้นมาอยู่ข้างหน้าหมดอยู่แล้ว ก็ไอ้สามตัวหลัง เดี๋ยวมันก็จะวิ่งขึ้นมาข้างหน้า เพราะฉะนั้นเอาเพิ่ม damage กับฮีโร่แนวหลัง ก็จะได้เพิ่ม damage กับสามตัว คุ้มกว่า ทีนี้ด่านก่อนบอสก็เก็บเกรดนะครับ ปิด auto เนาะแล้วก็อาเธอร์มันน่าจะเน้นโจมตีธรรมดา เอาด้านซ้ายไป เห็นไหมว่าตอนนี้ของวิเศษเราจะหายไปหมดแล้ว ฉะนั้นการที่เราจะสู้กับอันเนี้ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ฉะนั้นวิธีการก็คือกลับเข้ามาเล่นอีกรอบ คราวนี้เลือก relic ห้าอัน ให้เหมาะที่จะจัดการด้านขวา เนี่ยกดจบการผจญภัย แล้วก็เล่นอีกรอบหนึ่ง เวลาจะมาสู้แคมป์ด้านขวาเนี่ยควรจะเอาอะไรมาบ้าง อันแรก นี่ เอาเพิ่ม damage กับฮีโร่สวงสวรรค์ แล้วก็อันนี้เอาด้านขวา ต้านทาน skill ขัดขวาง อันนี้ก็คิดว่ายังต้องเอาทำ damage ใส่ฮีโร่แนวหลังอยู่ดีนะครับ แล้วก็ แล้วก็อันนี้มันมีตัว burst จะต้านทาน damage สามครั้งแรกก็ได้ ทีนี้นอกจากเมื่อกี้นะครับ ก็ในเซิร์ฟ test เนี่ย ตอนนี้ยังมีกิจกรรม Magician Hat ที่ก็น่าจะเข้ามา ก็ตามกำหนดการจะมาวันจันทร์เหมือนกันนะครับ กับบอลลูน ก็ Magician Hat เนี่ย มีเวลา สิบเอ็ด วันนะครับ แต่ละวันจะได้ตั๋วเนี่ย ตั๋วมายากลเนี่ย จากการทำ quest ประจำวัน หีบประจำวัน ซึ่งวันหนึ่งเนี่ย จะได้ทั้งหมด สามร้อย อัน ก็สามร้อยอัน สิบเอ็ด วันใช่ไหมครับ ก็สามร้อยอันเนี่ยเราจะได้ตราเนี่ยสิบอันนะครับ สิบเอ็ด วันก็แปลว่าได้ตรามาหนึ่งร้อยสิบอัน สำหรับของรางวัลที่ให้แลกเนี่ย ก็มี skin ใครสายสะสมก็ไปแลก skin นะครับ อันนี้เป็น skin skin ห้อง skin ห้องเนี่ยซื้อเอาด้วยเพชรได้ ไม่จำเป็นต้องเอาจากกล่องไม่คุ้ม ใครอยากคุ้มเอา ใครแบบสาย skin ก็เอา skin ลอซาเนี่ยนะครับ ตราเงินตราทองไม่แนะนำให้แลกอยู่แล้ว ถ้าจะแลกก็แลกกล่องแดงนะครับ ร้อยสิบ ใช่ไหม ร้อยสิบก็จะได้เจ็ดกล่อง เจ็ดชุดได้ร้อยสี่สิบอันก็ประมาณ เอส ไอ สามสิบครึ่งชิ้นนะครับ อันนี้กล่อง ผู้เล่นต้นเกมก็อาจจะเลือกอาหารได้ แต่ว่าสำหรับผมไม่แนะนำนะ แนะนำให้เล็งเกมยาวดีกว่า ตัวเปลี่ยนเผ่าของอาวุธเนี่ยไม่ได้ไม่แนะนำนะครับ ไม่คุ้ม ก็ อ่าเฟอร์นิเจอร์ ก็จริงๆเฟอร์นิเจอร์ถ้าเทียบกับ Signature Item Signature Item ค่อนข้างหายากกว่านะครับ แต่ว่าเอาเฟอร์นิเจอร์ มาเนี่ยต้อง เอามาสามอันถึงจะได้เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์แดงหนึ่งชิ้นนะครับผม ก็จะได้เฟอร์นิเจอร์แดงประมาณสองชิ้น ถ้าเกิดเลือกอันนี้นะครับ ก็พอใช้ได้ ผมให้ประมาณกล่องแดง นะครับ ผงเปลี่ยนพลังบิดเบี้ยวเนี่ย อันนี้ สำหรับผู้เล่น late game จะคุ้มค่า ผู้เล่นต้นเกมไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ อันนี้ พวก เอาไว้อัพ artifact ต่างๆ ก็คิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามันถูกมันแบบอัพได้เลย ก็แล้วแต่คนนะครับ ทีนี้ต่อมาจะเป็นฮีโร่ ฮีโร่ที่ไม่ใช่ Celestial กับ Hypogean เนี่ยไม่แนะนำนะครับ ให้แลกนะ พวกนี้เปิดเอาง่ายกว่า เพราะฉะนั้นก็มาดู Celestial กับ Hypogean ว่าตัวไหน ดียังไงนะครับ ก็ทารีน ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีทารีนสักใบหนึ่ง หรือว่ากำลังปั้นทารีนให้ขอบขาวอยู่ ก็แนะนำให้เลือกทารีนนะครับ ก็ถ้าปั้นทารีนเสร็จแล้ว ตัวถัดมาก็เป็น ตัวนี้นะครับ ลืมชื่อ ลูเคเชีย นะครับผม แล้วก็ ใครที่ยังไม่มี เอ่อ มอร์ทาส มันจะมีอย่างน้อยสองใบนะ เอาไว้ ลงกิจกรรมพวกที่ต้องตีบอส เป็นตัว sup ที่ มีไว้แค่ม่วงบวก ไว้ลง Abyssal Expedition ก็คุ้มค่านะครับ ส่วนลิงเนี่ยเป็นตัว Celestial ที่ไม่แนะนำให้แลกนะครับ เพราะว่าได้ฟรีจากกิจกรรมอื่นเยอะ ตัวมันไม่ได้เก่งมากนะครับผม ฉะนั้นเบอร์หนึ่งก็ทารีน เบอร์สองก็ลูเคเซีย แล้วก็ใครที่ยังไม่มีมอตาสัก หนึ่งถึงสอง ก๊อปปี้นะครับ ก็ ควรจะมีไว้ตัวหนึ่ง เป็นอย่างน้อย สำหรับราคา ถ้าเป็นสายเติม อันนี้ก็เป็นราคานะครับ ก็ลองไปคำนวณกัน อ๋อ นี่ต้องอันนี้ จ่ายวันละสามสิบบาทเนี่ย ทุกวันเนี่ยจะได้เท่าไหร่ นะครับผม ซื้อแบบเมื่อกี้จะไม่คุ้มค่า ปกติเขาจะซื้อตรง Daily Deal นี่กัน ก็อยู่ที่ว่าอยากจะจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททุกวัน หรือว่าจ่าย สามสิบ บาททุกวัน ยิ่งแพ็คราคาถูกยิ่งคุ้ม แต่ว่ามันต้องซื้อทุกวัน นะครับผม มันแบบมันไม่ได้ซื้อได้หลายครั้ง ก็ ลองพิจารณาดูนะครับผม เออ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ